เดี๋ยวใจเย็นๆเย็นๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พบกับป้าแอมอีกแล้วเด้อจ้าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ป้าแอมสิมา ตึกป่าอีกแล้วพี่น้องแต่ตอนนี้ซ่อมสะดุ้งก่อนเด้อจ้ะ ป้าแอมขอซ่อมสะดุ้งก่อนสะดุ้ง <laughs> สะดุ้งขาดจ้ะพี่น้องโอ้ย มีแต่แนวเกาะ มีแต่แนวเกาะ โอ๊ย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  เข้าบ่เข้าบ่ โอ้ย
ดองของนาดาแล้ว
ใส่ใส่ใส่ อย่ายั่วฉันนะ อย่ายั่วฉันมากนะ
เก็บเมื่อนะ
มองใดขาด อีก
เอามือลูบไปถ้ามัน
เอามือลูบไปบ่มือดับลูบมองเลยกับมองนั้นบ่
มือลูบไปลูบบับเลยกะ
หมูสะก่อนสัน ส้มหมูสะก่อน ส้มหมูสะก่อนอย่างไปตึกดอกป้าแอมนะ ไปทีหลังก็ได้
ปลาตัว
ได้เฮ้ยข้าเจ้ามาแล้วได้สดา นะ
อายุวัด
ลงแถวนะใกล้ๆกันนี่แหละสันก็ได้ เปลี่ยนใหม่ใหม่เป็นอะไรนอทางนี้นั่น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 เธอก็ได้อยู่เด้อ เออพอได้อยู่เด้อ เสียดายแต่บ่มีถุงมือเสียดายเอาถุงตีนมาซุบใส่มือแล้วมื้อนี้นะ <laughs>
มาโซ่กันเร็วๆสู้เอฟซีกันหน่อย
โชคนี้วันนั้นปลาใหญ่โดดมากเลยนะ นี่ โชคนี้ฉันได้ปลาใหญ่ได้ด่ะอืม
มาทำไมสั้น
มาตึกไกลเรือดูดทรายเถอะเนาะสิมานหรือบ่มานเนาะมื้อนี้เนาะ มาลองมาลุ้นกันดูแล้วสิมานบ่
เอามาดูใจ
เออเชื่อเรือไหลเข้ามา <laughs> เชื่อเรือดูดทรายไหลเข้ามา
อ๋อมีแล้ว
เต้นดองแดงดองแดงแท้ล่ะโอ้ยตัวหนึ่งเออเต้นคือขนาดเลย
เต้นคือวันพถือคุก
เออ เอาด้วยทางนั้นเฮ้ย ทางนั้นยกด้วย
กำลังยกว่างยาน
อ้าวบ่ โอ้ย โอเค มุมดอกใหม่ละเนาะอุ้ยสวยงามสวยงาม
เลยขมแมวพุ่งเลย
<laughs> พอต้องคำแมวดอก <laughs> ฉันจะบอกเทคนิคให้นะเวลาจะยกนั้นพากันขมแมวทองสักวัน
ขมแมวอยู่
ขมแมวย่านสิยกนั้น มันสิได้ซิกแพคไปนำบ่แม่นได้แต่ป่าเอาซิกแพคมาพร้อม
ต้นแบบกับปักเป้านะ
<laughs>
ปักเป้าคือไอ
กระยางดอกเอ้ยสิไปล้างเอาเอง ขึ้นยกไว้เถอะวะ
เอามันบ่ถึงมองมันเถอะ
มายกเองละเด้อจ้ะพี่น้องบาดนี้ มาเบิ่งน้ำกันสิได้บ่เนาะ ไปตูเดียวจ้าพี่น้องปลาขาวตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นกับป้าแอมยาวๆไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมป้าแอมเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าแอมด้วยเด้อค่ะ ยกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมันมีลุ้นตลอดเด้ปลา บางเทื่อมันก็ มีปลายงปลาใหญ่เข้าพี่น้องเพื่อเพื่อสิโชคหมานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็มาลุ้นนำกันไปจ้ะนี่มันก็พอยกอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ฝนบ้านเราก็ยังบ่ทันละตกแรงเนาะพี่น้องเนาะก็มายกอยู่น้ำคลองไปซะก่อน ถ้าว่าฝนอยู่บ้านตกแรงป้าแอมก็สิไปหายกอยู่แถว แถวห้วยอยู่บ้านให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ รอหน้าฝน รอหน้าฝนถ้าฝนตกเนาะ ป้าแอมก็สิไปยกปลาปลานำ นำปลานาเนาะจ้ะเนาะปลานาจ้ะ อันนี้ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยยกไปเรื่อยๆจ้ะ ม่วนอยู่สำหรับคนมักตึกปลาเนาะ ป้าแอมมาคักอยู่ค่ะได้ส่ำนี้ก็คักอยู่เด้อป้าแอม ได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วเด้อค่ะ ญาติเล่าเงาสิไปเป็นหมู่แล้วบ่ บ่ถูกเลยบาทนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอลุ้นบาทต่อไปเนาะค่ะเนาะตึกปลาก็บาทถูกบาทบ่ถูกจั่งซี้ล่ะค่ะ บาทถูกบาทบ่ถูก อืม นี่แหละพี่น้องฮอดเวลามันมามันก็มา ถูกช่วงมันมามันก็มาพี่น้องปลานะ ตึกท่าเนาะพี่น้องเนาะท่าจนกว่ามันสิมาพู้นล่ะ เดี๋ยวมันมามันก็มาอีหลีเด้อจ้ะ เก็บไปพี่น้องเทื่อละโตสองโตสามโต ก็ม่วนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นปลาตัวใหญ่นะจ๊ะ ปลาปิงเนาะ ก็พอได้อยู่พี่น้องถ้ามาก็ได้ สำหรับคนมักยกมักตึกสะดุ้งก็คักอยู่เดะค่ะ ได้ ได้ส่ำนี้ก็คักอยู่จ้ะ บางเทื่อมานั่งอยู่จั่งซี้ก็ได้ปลดปล่อยความคิดเนาะพี่น้อง ปล่อยความคิดให้มันล่องลอยไปกับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ต้องคิดหยังหลาย ก็มีความสุขไปพี่น้องเอ้ย มีความสุขแบบอยู่กับธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ
ขาดอีกแล้วหูนี่
อืม ได้ ได้สองสามตัวพี่น้องเอ้ย ได้สองสามตัว ตึกปลาหรือตึกไม้ขอนเนาะบัดนี้ โอ้ย ได้ของไม้ขอน อืม ตัวเดียวนี่แหละ เต้นอวสัน
ว่ามา เขาบ่ถือเหรอ
ฮะ ถือกี่บ่ทั้งเทิงถือกี่บ่
ก็
โอ้
ได้เต่าอะไร
โอ้เข้าเจ้าถือทั้งเทิงเนาะ
แต่มันถือแล้วเมื่อเมื่อละสองกระสอบสามกระสอบ
แม่นบ่
เอา ต่อไปตัวแต่นะ
โอ้ยจักพอเด้
แต่มันถือว่าย่อบ่ขึ้น
อยากพอเด้อยากพอ
มันใช่รอดจะหน่อย
อยากพอเด้แนวนั้นนั้น
ขึ้นไม่ได้ แต่มันถือลูกสาวแล้วมาโลด
โอ้
รู้จักภาษาแล้วบอก
อันเพิ่นมานำกันสามคนเนาะจ้ะเนาะ
ลูกสาวเราคนอ้วนทำนะถ้าเป็นก็นะ
จ้า
อ้วน
เพิ่นเพิ่นมานำกันสามคนเนาะอันเนาะอืม
ลูกสาวเรามา
จ้า แม่นอยู่ปี
ท่านบ่ถือลูกสาวแล้วบ่มา
เห็นอยู่ปีกายนี่เห็นลูกสาวแล้วมาอยู่
แล้วว่าได้สองกระสอบสามกระสอบอี
ปาดโธ่ สะอ่อน <laughs> ซิมี่คือเขาอยู่บ่น้อ
บ่อยากเมื่อแล้วมันมือแต่ว่าบ่อยากรับเข้าไปอยู่มือตา
ซิมี่เนี่ยวัดนั้นคือเขาอยู่บ่น้อ นี่ได้บ้านละตัวหั่นล่ะ ย่างหลายก็ได้ อันถือกหลายที่สุดคือบ้านละตัว
ปลามันเริ่มสุดแล้วใจเย็นๆอดจะรอจะหน่อย
โอ้ยรอแท้ๆจ้าเดี๋ยวนี้อดใจรอแท้ๆเดี๋ยวนี้
จะจุ่มจากกุทุซี่เติบเนาะ
มากมาก
บ่โอ้
ถือกบ่ถือกก็มามันมัก
แสดงว่าตื้อกุตะหน่อยพวก
แม่น มากหลาย
ได้เท่าแล้วละเออแต่
โอ้
บ่พอกัน ตะขายโลละร้อย ร้อยเศร้า ปลาละร้อยเศร้าเด้อ
บ่เคยขายจักเทื่อดอกจ้า
บ่พอกันแล้ววะ โอ้ยเมื่อแต่ตึกเป็นราคาแล้วแต่ น่าเริ่มถึกแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ
<laughs>
ปกติเขาจะไปอยากเมื่อแต่มันถือปีนะ
อยากพออยู่อยากพออยู่แน่นั่นนั้น
อยากเมื่อได้ได้แล้ว แต่พ่อเนาะ
<laughs> อยากพอเด้
เปลี่ยนในเดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดเคยไปอยู่บ่
เคลื่อนนะ
เปลี่ยนในเนี่ย
โอ้ยบ่มีมองลงคนหลาย
โอ้บ่ว่าเลยปลาปลาขึ้นดี
จ้า
คนหลายเลยปลาใหม่ก็ซื้อซื้อบ่ได้แล้ว มันสิมีอยู่ ห้ามื้อหกมื้อช่วงมันซื้อจะเริ่มดีๆห้ามื้อหกมื้อนี่แหละ รถมาได้ดีนะวันนั้นตาฟางว่าจะแบบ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 จะจะได้ตา
อยากพอเด้แนวนั้นนะ
จากพ่อว่าที่ได้พ่อเราใจเย็น
<laughs> อยากพอแบบยกบ่ขึ้นน่ะนะ คือเพิ่นว่าน่ะนะ
เนี่ยไปแล้วก็มาเย็นเราก็ดูกระสั่งปลา คือจุ ได้เยอะก็ถวยต้องถวยแหละ แล้วบอกค่อยตึกกับเมื่อไปนะเขาบอกว่ามือก็ถือจีนะกับปลา
โอ้ยเนาะ
เอาเมื่อบ่ได้ มาจะโจมขึ้นในจ้างไปอยู่หันบ่แล่ก็คือ
โอ้โห
ปลามาหันมาปลามันอะไรเขาปล่อยน้ำเกลือนไปซื้อเรา น้ำขึ้น ปล่อยน้ำเกลือนมาโทษกันปลาถือเยอะเอามาแล้ว
ถือได้ทั้งเทิงยกเอายกเอา
ซาเมียประวานพิษกันก็มีนางมองกัน
<laughs>
มันถือตาดีเด้
เออ
พิษกันก็มีแล้ววะ ถือตาไปก็อยากอยู่เนาะ
แมนอยู่
รถจะรอดจังน้อยแป๊บนึง เออคำกลางหม้องแล้วเนาะก็กลางหม้องก็เลยคำแล้ว
<laughs> เอาไปฆ่าอยู่ที่ย่างเถอะ
ปากข้ามยังกัน ปากข้าหลังเหรอ
ปลาสองตัวสามตัวก็ไปฆ่าอยู่ถึงเลยเนี่ย
แต่เป็นเด็ก
<laughs> ใจเย็นๆแล้ววะ <laughs> ใจเย็นๆถ้าเอาบาทอันสองสอบเมื่อสามสอบเมื่อเราบอกนะ
ยอมรับเจ้ามากมือแล้วเด้อ
<laughs> บ่ เอาปรุงละติเฮ้ย ปรุงละบ่ โอ้ย อันหัวซักลงไว้ก็ไว้แท้ๆ ไปส่งตู้หนึ่งก็ได้ อืม ไปสามตัว เอาลงมาละแม่ เฮ้ย ฟังนั่นเปิดไฟแล้วได้เฮ้ย แอมก็สิเมือแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ก็สิยกอีกบาทหนึ่งก็สิเก็บของขึ้นแล้วเด้อจ้ะ